สวัสดีค่ะ นี่พริกแมงป่องกับพริกปีศาจนะคะ ที่เพาะเม็ดสดๆน่ะ สรุปว่างอกค่ะ ทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้คือพริกแมงป่องนะคะ ส่วนทางด้านนี้คือพริกปีศาจ เมื่อกี้ เพาะไป เนี่ยค่ะที่เอาลงไปปลูกในเนี้ย ก็ไม่รู้แหละเพาะขึ้นไม่รู้จะปลูกติดหรือเปล่า จะปลูกให้ดูนะคะ รากงอกลงไปในทิชชู่ เนี่ยค่ะ โห รากงอกลงไปในทิชชู่ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ โอ้ งอกดีจังเลย แต่ว่าเสียดายเพราะไม่มีที่จะปลูกแล้วค่ะ ตรงไหน ตรงนี้ นี่ ดูเขาทำเหมือนง่ายง่ายที่เขาเพาะในกล่องอะค่ะ คือ เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำให้เปียกให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็เอาเม็ดพริกสดๆเนี่ยค่ะ วางเกลี่ยลงให้ทั่ว แต่อันนี้ ลองเพาะ2ชนิดเลย เพราะอยากจะรู้ว่าที่เก็บมาจากฟาร์มนะคะ ที่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมชม จะเพาะขึ้นไหมสรุปว่าเพาะขึ้น อันนี้พริกปีศาจ งอกช้านะคะ แต่อย่างนี้แหละเพาะง่ายเนี่ย เพราะรากยังไม่ยาวแต่อันนี้ดูสิมีใบแล้วค่ะ นี่ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะโตไหม อันนี้ก็จะเพาะ อีกสักกระถางค่ะ เสียดายจังไม่มีที่ปลูก ไม่มีที่วางกระถาง แล้วมันเป็นช่วงอากาศหนาวด้วยฮะ ช่วงอากาศหนาวเนี่ย เอาไปฝากพี่คนไทยที่เดินป่าด้วยกัน พี่เขาคงดูแลไม่ได้